โอเคเฮฟวี่ขับเข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลยเฮฟวี่แอเรียนเมาโอ้ยขับบ้านเข้าบ้านเลยว่าบึ้ม โอ้ไม่นะรถกู เออ นี่มันเกิดเอซิยังนี่ โอ้สวัสดีหมอไอโซเจอร์มันตายแล้วไม่ใช่ดิสเกลดิ เออก็ช่างมันเถอะมันก็ไม่ได้ตายมากเกินไปเข้าใจไหมหมอผมกระดูกหักแล้วผมก็ตายแล้วโอ้ไม่นะสเกล ก็ได้ว่ารักษามันก็ได้ ก็บอกแล้วไงว่ารักษามันอยู่ ผมต้องขอไปเข้าห้องน้ำหรือ Skibidi Toilet ก่อนโอเคได้ โอ้โหใหญ่ขนาดนั้นก็คงน่าจะใช้ได้แล้วมั้ง เฮ้เฮ้เฮ้ฟรีฮาฟู อเมริกาจงเจริญอเมริกาจงเจริญนะว้าย ว้ายมันคือ Balloon Boy <coughs> My name Booby ฮะแล้วขึ้นชื่ออะไรวะบูบี้ ฮะโอ้ไม่นะหมวกโอ้ อย่าคิดจะทำแบบนั้นเด็ดขาดแม่งจะสะตุดมึงเฮ้เฮ้เฮ้บินแล้วรวยส่วนแล้วมึงไปแล้วโว้ยกลับมาเลย กลับมาเลย บิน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 อ้าวฉันใจแก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันจะจัดการแกแล้วฉันจะยิง RPG ใส่แกล้อเล่นหรอกไม่ได้ยิงกูกระโดดแทนเอ้ยมาแล้ว หลบได้เหรอ หลบได้เหรอจะใช้ปอฟรีไฟเนี่ยบินไปหามึงเอ้ย บิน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 อะบรุน อะบรุน โอ้กงโลวันนี้โอ้วันนี้ได้พามาเที่ยวเก่งมากเลย เยี่ยมมากเลยพายุ โอ้ไม่เอานะสปายมึงไม่เคยยิ้มอะไรเลยในชีวิต เนี่ยปายใช่ ยิ้มแล้วไงเจ๊เฮ้ย นั่นมันตัวเชี่ยนะ ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้อ๋ออะไรมันเกาะอยู่บนรถกูนะ สวัสดีอ้า ใครก็ได้ช่วยเอาหมูของฉันได้ไหมได้สิกูใช้โปรฟรีไฟ ได้เลยถ้างั้นฉันจะบินไปวิ่โปรฟรีไฟแรงกู เยี่ยมมากใช้โปรกับรถกุยรถกูเป็นรอย โอ้ไม่แล้วไฟไหม้ด้วย เฮ้ย บิดแล้วรวยสวยแล้วเรา อะไรอะ ฉันจะจัดการแกแล้วเอาหมวกของแกและสตุดแกด้วยและฉันจะสตุดที่น้ำใจ เอาที่จริงล้อเล่นนะแค่ไปโหลด โอ้ไม่นะหัวของกูมันเจ็บซะเหลือเกินอ้าวเฮ้ยใครมันวัดกูมาเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูจะเอายังไงฮะเฮ้เฮ้เฮ้หวัดดีโซเจอร์ โอ้ยรู้ชื่อฉันด้วยเหรอถ้าฉันออกไปได้นะฉันจะจัดการแกให้ตูดเหม็นไปเลย ไม่แกมันไปไม่ได้โอ้ย เฮ้ยนี่คือถึงเวลาของฉันแล้วเปิดหมาป่าเดียวดาย เฮ้ยหมาป่าเดียวดายอะไรว่าสีขาวโคตรโคตรดีเลย เดี๋ยวหมาป่าเดียวดายเหลือแต่กระดูกมันเหลือได้ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาจับกัน อะไร สวัสดีโซเจอร์ <laughs> ออกไปจากมือของฉันหยุดไว้โซเจอร์ฉันคือเพื่อนของนาย ไม่ใช่ ไม่พวกโอ้ ช่างเถอะถ้างั้นเรามาดู Skibidi Toilet เปิดเลยฮะว่าไงนะ Skibidi Toilet ไม่เคยเห็นนะ เคยแล้วนะ CBDBD ดอบดอบเย่เย่ CBD ดอบเย่ กูเอ้ย Skibidi Toilet นี่ครับเงินขอบคุณครับ วันนี้ไม่เคยมาร้านพิซซ่าเลยอ่ะเฮ้ปืนของฉันนี่มันช่างสวยงามจริงๆ โอ้ไม่ เอาไพโล ไม่เอานะไปไหนของมันอีกแล้วจะคอยช่วยเพื่อนของคุณโอ้ย นี่คือมีดยังไงล่ะเฮ้ย sniper เลิกบาละ เฮ้ย เมื่อไหร่เขาจะเอาของ เฮ้ยบิดและรวยสวยและเราเฮ้ออกกลับมานี่เดี๋ยวนี้ กลับมานี่เดี๋ยวนี้ เปิดบอนนี่โปร Free Fire เฮ้ย เหลือแค่ปืนสองกระบอกไม่มีใครเปิดโปร Free Fire กับเราหรอกใครตบหน้าเราวะจะแปะเลย <gasps> มานี่ดิกูจะใช้โปร Free Fire กับมึงเฮ้ย มันใช้โปร Free Fire กูก็โหลดโปร Free Fire มานานละ ถึงเวลาใช้โปรเฮ้ย ใช้โปรเรียบร้อยเฮ้ยจะหลบได้เหรอหลบได้เหรอเล่นโปรมึงอยู่ rank Gold กูยังอยู่ rank อะไรกูอยู่ rank Gold สีอะไรสีส้ม สีส้มหรือสีเหลืองวะ กูสีส้มแล้วมึงอะสีเหลือง เอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้เฮ้ยโปร Free Fire ใช้มันไม่ได้ผลมันก็ใช้โปร Free Fire แล้วก็ใช้โปร Free Fire เอ้ยย้อนกลับโปร Free Fire เหรอเองคิดว่าโปร Free Fire ของเองมันทำอะไรได้เหรอเฮ้ย โอ้ไปนะเฮ้ยเราต้องทำให้กระสุนมันหมดไม่งั้นมันจะโอ้ยเฮ้ย ไอ้กระต่ายนั่นมันจะหล่นมาแล้วเฮ้ยไปเฮ้ยกูได้ปืนแล้วกูจะยิงอ้าวกระสุนหมด บึ้ม ดีนะกูโหลดโปร Free Fire มันชนะมันแหละ rank Gold ก็ดีเหมือนกัน rank Gold rank โปรอะไรปัญญาอ่องเอ้ย ถ้านั้นมันฉันเจอเลยที่สุดบ้าฉันใจที่สุดแล้ว วันนี้สนุกจังเลยวันนี้ วันนี้สนุกไปเลยวาดรูปดีกว่าสนุกจัง วาดรูปโอ้ อาบงอุสโอโฮเล่ดอโอเคมาจุดไฟกันดีกว่าฮ่าฮ่าสนุกจังเลยวันนี้โอ้นี่สนุกจัง มาเล่นไฟเฮ็ดยังพอ ปิดจันทงพาพอเด้อ อ๋อ บอกว่าห้ามเล่นไฟในนี้เหรอได้สิโอ้อ้าว อ้าวหายไปไหนจังสีเอาอ้าว อ้าววาบใดบาบใดจังบ่ เอานี่มันลั่นกว่าเวพีดีสองปัสโอ้ฉันจะโชว์อะไรบางอย่างให้ดูดูนี่นะ ปากปิดแต่แป้งฟางบังบ่นี่ โอ้โอ้บังบ่นี่จะจัดการตูบ่ เริ่มร่นเลียวโอ้จะจัดการเองโอ้ไม่นะอ้อ บุ่มไหมนะ โอ้ไม่โอปาชิแมมเลยโอ้ไม่โอ้ชิดโอ้ไม่นะเฮ้ย ออกดิเว้ย ฉันจะจัดการเองข้อหาเองดับไฟของฉันเอาเลยดิโอ้ไม่นะคันตัวพูดภาษาไทยดีกว่าเยอะ มาเลยฉันจะจัดการเองโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ ฉันจะจัดการเองฉันจะใช้โปร Free Fire นี่แหละจัดการเองบ้า มันคงไม่เล่นจอนี่จอนี่อีกแล้วใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยว้ายมาเล่นจอนี่จอนี่หยิบมา จะเล่นมุกนี่ จอนี่จอจอนี่จอนี่ เฮ้ยนี่อยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้เดินไป30 ไมล์ยังไม่เจอ sniper เลย ตัวยังนี่ แหมไก่ ยาอ่อง บ้าให้กูเดินเข้ามาใกล้ๆเดินไปก็ได้ เดินเสียเที่ยวรู้ไหมว่าทำอะไรใน Discord รู้ไหมไอ้ไก่ นี่ Discord นี่คือ Discord ทั้งหมดที่กูรวบรวมได้แล้วกูถ่ายไว้ เป็นไงล่ะไอ้ไก่ เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยจับไปทำไก่5 ดาวเลยโอ้ไปดีกว่า เฮ้ยทริปโป Free Fire ได้ผลไอ้พวกนี้มันจะขยับไปวะเฮ้ย sniper อ้า เบียคูเบ เอ้าเฮ้ยขยับได้ไงนี่ ไม่เคยเห็นโอ้ไม่นะมันมาก็แอออกไปแม่งกูจะตูดมึง เสียงอะไร เฮ้ยนั่นมันโซเจอร์ฉันคิดว่านั่นไม่ นั่นก็โซเจอร์ไงถามได้ว่ามันคือใคร
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโซเจอร์ตอนนี้เขาติด Skibidi Toilet ไปแล้วแล้วเขาจะบอกว่า
ค่ะเขา
ดีมากเลยโซเจอร์ตอนนี้โซเจอร์กลายเป็นเพื่อนของฉันเฮ้แล้วเขาก็ติด Skibidi Toilet ไปแล้วด้วย
โอ้ไม่นะ Skibidi Toilet งั้นเหรอ ฉันจะซาตูดพวกเองหันตูดมา
เอ็งนั่นแหละหันตูด ตบหน้าแม่งเลย
อ้อโอ้เฮ้ย
เฮ้เฮ้ตัดหัวมันเลยโซเจอร์
นายพร้อมหรือยังล่ะสปาย พร้อมละ 1 2 3นี่เจ้าหมอลำหมอลำสิช่องเขาเก่งเขาก็อยู่กินตะลิงอาจจะฟังเพลงอีสาน
อะไรของมันวะ ช่างเลย พุงกุย
ดึงออกให้เพื่อน โอ้ไม่นะเฮ้ย
Skibidi Toilet ไอ ตัดมันเลยโซเจอร์ฮ่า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 
เฮ้ยรถมาแล้วจ้าบึ้ม บึ้มจะกลับมาแล้วไอ้หนู ช่วยหน่อยสิ
ได้ไปเลยเอาไป
Skibidi Toilet กับแบบกะอ้าหัวกุย
โอ้ไม่นะฉันต้องทำให้เขาติดเชื้อ
อย่ากัดก็ เฮ้ฉันแข็งแกร่งมันหินเอ้ยทุบเลย
ฮ่าฮ่า
ฉันต้องการมืออีกข้างหนึ่ง
มาแล้วจะมืออีกข้างหนึ่งเป็นมีดเลย ฮ่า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 ฉันจะตัดแกให้เป็นส่วนๆเพื่อทำเป็นไก่ย่าง
เฮ้ย ตัดหัว
เราอยู่ในเรา เรากูว้ายแกทำเราของฉันฉันจะเชิญแกแก
เอ้ยเฮ้ยกัดฉันทำไมเฮ้ยโอ้ อย่าทำแบบนั้นโซเจอร์ฉันจะทำให้แกออกไปจากมือฉันเดี๋ยวนี้อ้าฮ่าฮ่าฮ่า ไม่รู้เหมือนกัน ไหวว่าพระเจ้าเลย เปิด Infinity Jojo Level แค่เป่า กลายเป็นเลโก้เป็นไงล่ะ เฮ้ย Among Us ตัวยังวะ เฮ้ยเอ็งทำให้รถฉันคว่ำฉันจะจัดการเอ็งเอ็งคือใคร
วัดดีก็คือ The Puppet หรือมึงจะเรียกก็ได้ว่าไอ้แค่ Puppet
ต่อยไปหนึ่งทีเลย เฮ้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องเฮ้ยเดินแบบอ๋อหมุนตัวหมุนตัว เอ็งเล่นสนามรบเยอะเหรอ
มึงเล่นโจโจ้เลเวลเล็กแต่กูเล่นโปรฟรีไฟใช้โปรฟรีไฟ มานี่ดิ นี่ฟังไป
เล่นสนามรบเยอะมันใช้โปร Free Fire ด้วย
โอ้ไม่นะเฮฟวี่ฉันต้องไปช่วยเฮฟวี่ก่อนโซเจอร์
เอ้ยอย่าทำเฮฟวี่อย่าทำเฮฟวี่
โดนตบ
ไม่นะหมอเฮ้ยโจโจเลเวลเลส เฮ้ย
ไปเลยเฮฟวี่
เฮ้ยเฮ้ยมุดตัว มานี่
ต้องเอามันเข้า backroom
เอาเฮ้ย
โอ้เนี่ยเลย บาด
บอลบอดเหรอพูดอะไรไม่รู้เรื่องวะ มานี่หมอเกาะหลังผมไว้ หลบได้ แกคิดว่าแกจะบิดแล้วเราจะแกคิดว่าแกบิดแล้วเรา แกคิดว่าแกบิดเลยแกจะรวยหรือแกจะสวยเลยกินมึงอะ
ระวัง
เอา เฮ้ยหมอเตรียมพร้อมหรือยัง
ฉันพร้อมนานแล้ว
เฮ้ยไปคุยกับเรามะม่วง
เอาเข้ามากัน
ฮะ บึ้ม บึ้ม
เฮ้ยเจ็บตัว โอ้ย ไปกินสนุกมากเลยอะ
หมอ
ปิ้ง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 
เฮ้ยต้องไปจัดการเองแล้วเฮ้ยประสาทหลอก
เฮ้ยเจ็บตัว
ฮะ พวกแกรู้ไหมว่าพวกแกเหยียบเข้ามาในร้านเนี่ยพวกแกได้รู้กันหรือเปล่าว่าพวกแกจะเจออะไรบ้างฉันเนี่ยทำการจัดการทุกวิถีทางแล้วใช้พวกลู Skibidi Toilet ไม่พอฉันยังให้พวกแกเจอกับซอสด้วยพวกแกนี่มันเป็นอะไรของพวกแกกันวะ
ฮะมันบอกว่ามันเป็นกระต่ายโอไฮโอ
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเฮ้ยต้องจัดการเอง
ดับเครื่อง
ตาย มาทำไมวะ
ไปครับ
เอ้ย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 จอนสิ กินอะไรไม่ไหมวะใครปิ้งหมูปิ้งแถวนี้วะไก่ย่างด้วยไปดูดิ ว่าได้กินไก่ย่างห้าดาวโคตรสนุกเลยฮ่าฮ่าฮ่าจ้าจ้า
เฮ้ย สวัสดีครับฟู
อุ้ยวางรถอย่างแม่นยำ เฮ้ยไม่นะหมวกของกู
อ่ะ
นี่ไงหมวกของมันเอ้าดีมากเลยไพโรน่าไม่เก่งจริงไปกันเลยพวกเอ๋ย บุ้ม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 ไปอย่างสันติ
กูกลับมาเสมอ กลับมาเสมอ The ending จบแล้วเออ
I really like your body. I really like your body. I really wanna get naughty. I think you're such a hottie. Slow dancing in the party. Oh yes, we make the money. Let's go play to